เปิดดวงเศรษฐีวันจันทร์ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มายเซท Spark ช่องนี้มีแต่พลังบวก เราจะนำสาระดีๆ ที่มีประโยชน์ เพื่อการให้ความรู้มาเรียบเรียงเป็นบทความให้กับทุกๆท่าน และในวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมความรู้ให้กับท่านในเรื่องที่น่าศึกษากันอีกเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่อง เปิดดวงเศรษฐีวันจันทร์ The Monday Moon Power ศาสตร์แห่งการดึงดูดทรัพย์ ด้วยความอ่อนโยนและเมตตา แสงนวลแห่งจันทรา ต้นกำเนิดพลังงานแห่งโชคลาภและการไหลเวียนของทรัพย์ วันจันทร์คือวันแห่งดวงจันทร์หรือมูล ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน ความเยือกเย็น เมตตา และความอุดมสมบูรณ์ในทางธรรมชาติ ต่างจากพลังงานอันร้อนแรงของดวงอาทิตย์ในวันอาทิตย์ พลังงานของวันจันทร์ คือพลังงานแห่งการหล่อเลี้ยง การไหลเวียน และการดึงดูดเมตตาอุปถัมภ์ ในทางโหราศาสตร์และพลังงานสากล ดวงจันทร์เชื่อมโยงโดยตรงกับอารมณ์ความรู้สึก ความผูกพัน การติดต่อสื่อสารกับผู้คน และที่สำคัญที่สุดคือโชคลาภจากการอุปถัมภ์และการเงินที่หมุนเวียนคล่องตัว หากคุณเป็นชาววันจันทร์ หรือต้องการใช้พลังงานของวันนี้ เพื่อส่งเสริมความร่ำรวย โชคลาภและความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน การปรับคลื่นพลังงานให้สอดคล้องกับดวงจันทร์ จึงเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด เพราะพลังของจันทราจะช่วยให้การเงินของคุณไม่ติดขัด มีผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือ และสร้างเสน่ห์ดึงดูดทรัพย์จากผู้คนรอบข้าง นี่คือคู่มือฉบับสมบูรณ์สำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนพลังงานแห่งดวงจันทร์ ให้เป็นความสำเร็จทางการเงินและความสุขอย่างแท้จริง สีมงคล รหัสลับแห่งความมั่งคั่งของชาววันจันทร์ The Moon's Color Code สีในวันจันทร์ควรเน้นความสว่าง สะอาดตา และความอ่อนโยน เพื่อให้สอดคล้องกับพลังงานของดวงจันทร์และธาตุดิน ธาตุน้ำ ซึ่งส่งผลดีต่อการเงินและเมตตา 1. สีเสริมเมตตาและโชคลาภ ดึงดูดผู้ใหญ่และโอกาส สีเขียว Green เป็นสีที่ส่งเสริมเมตตามหานิยมและโชคลาภอย่างยิ่งสำหรับคนวันจันทร์ สีเขียวคือสีแห่งความอุดมสมบูรณ์ การเติบโตและความสดชื่น ช่วยให้การติดต่อสื่อสารราบรื่น และได้รับความไว้วางใจจากผู้คน การประยุกต์ใช้ สวมใส่เครื่องแต่งกายหรือเครื่องประดับโทนสีเขียวอ่อน สีเขียวมิ้นท์ในวันจันทร์ เพื่อเสริมเสน่ห์ในการเจรจา และดึงดูดคู่ค้าคู่ลูกค้าที่ดี สีขาวหรือสีครีม white cream คือสีหลักของดวงจันทร์และธาตุดินตามทักษา ซึ่งหมายถึงความบริสุทธิ์ ความสงบ และความมั่นคง การใช้สีขาวช่วยเสริมความน่าเชื่อถือและความน่าเคารพ ทำให้การเงินมีความมั่นคง และมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง การประยุกต์ใช้ ใช้ผ้าปูที่นอนสีขาว จัดดอกไม้สีขาวในบ้าน หรือใช้เครื่องเขียนสีครีมในการจัดการเอกสารสำคัญทางการเงิน 2. สีเสริมความมั่งคั่งและทรัพย์สินโดยเฉพาะ เน้นการเก็บเงินและการลงทุน สีดำหรือสีเทาเข้ม black dark gray เป็นสีที่ส่งเสริมเรื่องเดชที่หมายถึงการมีอำนาจในการจัดการเงิน และช่วยในเรื่องการเก็บทรัพย์ให้มั่นคงไม่รั่วไหล การประยุกต์ใช้ เลือกใช้กระเป๋าสตางค์สีดำหรือสีเทาเข้ม เพื่อเป็นตัวเก็บทรัพย์ และเสริมความน่าเกรงขามในการทำธุรกิจขนาดใหญ่ สีฟ้าอ่อนหรือสีน้ำเงินอ่อน สีที่เชื่อมโยงกับธาตุน้ำและดวงจันทร์ จะช่วยเสริมการไหลเวียนของเงินทอง การค้าขายที่ราบรื่น และโชคลาภที่มาจากน้ำ 3. สีกาลกินีที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันอุปสรรค สีแดงเป็นสีกาลกินีสำหรับคนวันจันทร์ ควรหลีกเลี่ยงการใช้สีแดงในการแต่งกาย หรือการตกแต่งในมุมสำคัญ เพื่อป้องกันอุปสรรค ความขัดแย้ง และความไม่ราบรื่นทางการเงินที่มาจากความใจร้อน 4. เคล็ดลับการใช้สีมงคลเฉพาะบุคคล การแต่งกายโทนสีอ่อนในวันจันทร์ จะช่วยเสริมออร่าความอ่อนโยนและเข้าถึงง่าย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ อันนำมาซึ่งโอกาสทางการเงิน หากต้องมีการนำเสนอโปรเจกต์สำคัญในวันจันทร์ ควรใช้เอกสารประกอบที่เป็นโทนสีขาวหรือสีครีม ตัดด้วยสีเขียว เพื่อสื่อถึงความน่าเชื่อถือและการเติบโต สิ่งมงคลรอบตัว สร้างสภาพแวดล้อมเรียกทรัพย์สำหรับวันจันทร์ The Lunar ฟงจุ้ย พลังงานของดวงจันทร์เป็นพลังงานที่สงบและเยือกเย็น การปรับสภาพแวดล้อมในวันจันทร์ จึงควรเน้นความสะอาด ความสงบ และการไหลเวียนของน้ำ 1. การจัดการพื้นที่ให้เกิดความสงบ แสงสว่างแบบนุ่มนวล ต่างจากวันอาทิตย์ วันจันทร์ควรใช้แสงสว่างแบบนุ่มนวลหรือไฟสี warm white ในช่วงเย็น เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความสงบและเมตตา ซึ่งจะช่วยดึงดูดพลังงานดีๆ ให้คงอยู่ในบ้าน ความสะอาดของห้องนอน ห้องนอนคือพื้นที่ส่วนตัวที่เชื่อมโยงกับดวงจันทร์โดยตรง ควรทำความสะอาดและจัดเตียงให้เรียบร้อยในวันจันทร์ เพื่อเสริมความสงบอินใน และนำมาซึ่งโชคลาภที่เกิดจากความฝันหรือสัญชาตญาณ 2. ต้นไม้มงคลและดอกไม้เสริมพลังวันจันทร์ ดอกมะลิ ดอกบัว สีขาว ดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์เหล่านี้ เชื่อมโยงกับดวงจันทร์และพระแม่ลักษมี เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ การจัดดอกมะลิหรือดอกบัวไว้ในบ้านในวันจันทร์ จะช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างแรงกล้า และนำมาซึ่งผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ ต้นเศรษฐีเรือนใน หรือเศรษฐีเรือนนอก ต้นไม้นามมงคลที่ช่วยเสริมการเงินให้หมุนเวียนคล่องตัว และป้องกันเงินรั่วไหล ควรวางไว้ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หรือทิศธาตุน้ำของบ้าน 3. การจัดการธาตุน้ำในบ้าน น้ำพุหรืออ่างปลา ธาตุน้ำคือธาตุหลักของวันจันทร์ ตามพลังงานดวงจันทร์ การมีน้ำพุขนาดเล็กที่น้ำไหลเวียนตลอดเวลา หรือตู้ปลาที่ดูแลสะอาด จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเงินทอง และความราบรื่นในการค้าขาย เคล็ดลับ ควรตรวจสอบว่าไม่มีก๊อกน้ำรั่วในวันจันทร์ เพราะหมายถึงเงินทองรั่วไหล อโรมาและกลิ่นหอมเย็น การใช้กลิ่นหอมเย็นๆ สะอาดสะอาด เช่นกลิ่นดอกมะลิ กลิ่นลาเวนเดอร์ หรือกลิ่นสมุนไพร จะช่วยเสริมพลังเมตตา และลดความเครียดที่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจทางการเงิน 4. เคล็ดลับเสริมทรัพย์จากความอุดมสมบูรณ์ อาหารและผลไม้ ควรมีผลไม้สีเหลืองอ่อน เช่น กล้วยหอมทอง หรืออาหารที่ให้ความรู้สึกเย็น เช่น น้ำนม ในวันจันทร์ เพื่อสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต วัตถุมงคลเสริมพลัง เครื่องมือในการดึงดูดโชคลาภวันจันทร์ The Lunar Talismans วัตถุมงคลที่เหมาะกับวันจันทร์ ควรเป็นวัตถุที่เชื่อมโยงกับธาตุน้ำ ความอ่อนโยน และความอุดมสมบูรณ์ เพื่อเสริมเสน่ห์เรียกทรัพย์ 1. อัญมณีและหินมงคลเสริมเมตตาและโชคลาภ มุกดาหาร Moonstone เป็นอัญมณีที่เชื่อมโยงกับดวงจันทร์โดยตรงอย่างชัดเจน ช่วยเสริมความอ่อนโยน เมตตา สติปัญญา และโชคลาภที่เกิดจากความรัก ความสัมพันธ์ และการสื่อสารที่ราบรื่น มุกดาหารยังช่วยเสริมพลังสัญชาตญาณ ซึ่งสำคัญมากในการตัดสินใจเรื่องการลงทุน ไข่มุก Pearl เป็นอัญมณีที่มาจากธาตุน้ำ ในหอย และมีสีขาวนวลแบบดวงจันทร์ เชื่อว่าช่วยเสริมเรื่องความบริสุทธิ์ โชคลาภ และความมั่งคั่งที่ยั่งยืน การสวมใส่ไข่มุกในวันจันทร์ จะช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูน่าเชื่อถือและเมตตา การสวมใส่ ควรเลือกสวมใส่อัญมณีเหล่านี้ที่บริเวณคอหรือข้อมือ เพื่อให้พลังงานทำงานใกล้กับหัวใจและจุดสื่อสาร 2. วัตถุมงคลที่ควรบูชาเพื่อเสริมการเงิน พระแม่ลักษมี เทพีแห่งความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ของศาสนาฮินดู การบูชาพระแม่ลักษมีในวันจันทร์ ถือเป็นมงคลอย่างยิ่ง โดยเน้นการถวายดอกบัวสีขาวหรือสีชมพู เพื่อขอพรให้เงินทองไหลมาเทมาอย่างต่อเนื่อง พระสังกัจจาย พระอรหันต์ผู้มีรูปลักษณ์อิ่มเอิบ มีความเชื่อว่าช่วยเสริมโชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์ และความสุขให้กับผู้บูชา การตั้งองค์ท่านไว้ในบ้านในวันจันทร์ จะเป็นการเปิดรับพลังงานแห่งความอิ่มหนำสำราญ 3. วัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับน้ำ เรือสำเภาจำลอง เป็นสัญลักษณ์ของการค้าขายที่ประสบความสำเร็จ และการนำพาโชคลาภเข้ามาจากทุกสารทิศ ควรจัดวางเรือสำเภาในวันจันทร์ โดยหันหัวเรือเข้าสู่ภายในบ้าน การพกพาสีมงคล ควรพกพาผ้าเช็ดหน้า หรือเครื่องรางที่มีสีเขียวอ่อนหรือสีขาวติดตัวในวันจันทร์ เพื่อดึงดูดเมตตาและโชคลาภ พิธีกรรมและการปฏิบัติ การเปิดรับโชคลาภในวันจันทร์ The Monday Rituals การปฏิบัติที่เป็นมงคลในวันจันทร์ จะช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับพลังงานแห่งความเมตตาและโชคลาภอย่างลึกซึ้ง 1. การทำบุญเสริมเมตตาและโชคลาภ ทำบุญด้วยน้ำหรือนม การบริจาคน้ำดื่ม นม หรืออาหารที่ทำจากนม เช่น โยเกิร์ต ให้แก่ผู้ยากไร้ หรือถวายน้ำปานะแก่พระสงฆ์ ถือเป็นการทำบุญที่สอดคล้องกับธาตุน้ำและดวงจันทร์ ผลลัพธ์ เสริมเรื่องเมตตามหานิยม มีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู และการเงินหมุนเวียนคล่องตัว ปล่อยปลา การปล่อยปลาที่อยู่ในแหล่งน้ำสะอาดในวันจันทร์ ถือเป็นการทำทานที่สร้างอานิสงส์ใหญ่ด้านโชคลาภและการสะเดาะเคราะห์ทำให้ชีวิตราบรื่นไม่มีอุปสรรคมาขวางทาง 2. การอธิษฐานเรียกทรัพย์เฉพาะวันจันทร์ เวลาที่ดีที่สุด ช่วงเช้าตรู่หรือช่วงค่ำที่ดวงจันทร์เริ่มส่องแสง 06.00 น หรือ 20.00 น คำอธิษฐานควรมุ่งเน้นไปที่ ความเมตตา ความราบรื่น และความอุดมสมบูรณ์ ขอให้ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่และบริวาร ขอให้การติดต่อสื่อสารและการเจรจาราบรื่นนำมาซึ่งโชคลาภและเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ขอให้ชีวิตมีความสุข อุดมสมบูรณ์ ดุจน้ำในลำธารที่ไม่มีวันเหือดแห้ง บทสรุปก็คือ สานต่อพลังงานแห่งการไหลเวียนและเมตตา พลังงานของวันจันทร์คือพลังงานแห่งความอ่อนโยน การไหลเวียน และการดึงดูดผู้คน การเข้าใจและใช้สีมงคล เขียวและขาว การจัดสภาพแวดล้อมให้สงบและสะอาดตา ธาตุน้ำและความนุ่มนวล และการบูชาวัตถุมงคลที่เปี่ยมด้วยเมตตา คือมุกดาหาร และพระแม่ลักษมี จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ความร่ำรวยของคนวันจันทร์ การเงินที่มั่นคงและยั่งยืน ไม่ได้มาจากความร้อนแรงเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความสัมพันธ์ที่ดี และการไหลเวียนที่ราบรื่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นของดวงจันทร์ จงนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปฏิบัติด้วยความเชื่อมั่น และใช้ความอ่อนโยนของคุณ ในการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์อันนำมาซึ่งโอกาสทางการเงิน และจงระลึกไว้เสมอว่า ยิ่งคุณอ่อนโยนและเมตตามากเท่าไหร่ โชคลาภและการอุปถัมภ์ก็จะไหลเข้ามาหาคุณมากขึ้นเท่านั้น ขอให้ท่านจงมีเสน่ห์เป็นที่รักของผู้คน มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ดุจแสงนวลแห่งจันทรา และมีโชคลาภที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนี้ และจงใช้พลังแห่งความสงบนี้ สร้างฐานะทางการเงินให้มั่นคงและยั่งยืนตลอดไป และเราหวังว่า Mindset Spark ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยจุดประกายความรู้ ความเข้าใจให้กับคุณไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ และอยากรับชมเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe ช่อง Mindset Spark พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ๆ ที่เราตั้งใจนำมามอบให้คุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ